อ่ากลับ มาพบกับคอนเทนต์เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรด อ่า อี พี ที่เจ็ดนะครับ มาดูกันครับ ครับผม อี พี นี้ ก็ อี พี ละออเดอร์เลยนะครับ ก็จะเทรด ใน Time Frame ที่สั้นลงนะครับ และก็ Target สั้นลง จะได้ไม่ถือออเดอร์นาน แล้วก็ บางทีความเสี่ยงในการวนไปโดน stop loss มันก็จะสูงขึ้น แล้วก็ ก็เลยแล้วก็จากออเดอร์มันผ่านมาเราจะเห็นว่าถ้าเราวาง target ไว้ที่ target กับความเสี่ยง หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งต่อสอง เนี่ย เรา มีโอกาส ที่จะ ถึง ที พี ก่อนที่มันจะย้อนกลับมาที่ stop loss นะครับ เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ จากการเทรด การกลับเข้ามาเทรดอีกครั้ง เราก็พอจะจับ ตลาด ในตอนนี้ได้นะครับว่า เทคนิคเราเราใช้กับ time frame ไหนดี แล้วก็ควรจะวาง target stop loss ไว้ที่เท่าไหร่ดี นะครับ ก็ จึงมาถึงตอนนี้ อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ อี พี เจ็ด เนี่ย การเทรดครั้งนี้ก็จะเป็นค่าเงิน ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ เป็นค่าเงิน ดอลลาร์เมื่อเทียบกับเงินเยนของญี่ปุ่นนะครับ ก็เริ่มกันเลยครับ เหตุผล ในการซื้อขาย ออเดอร์นี้นะครับ จะไม่อะไรมากนะครับ ก็คือถ้าดูตาม time frame เอช หนึ่ง ตามปกตินะครับ ก็คือ ทิศทางการขึ้น ของกราฟเนี่ยมาในทางขาขึ้น เมื่อมาในทางขาขึ้นเราก็หาโอกาสในการ เข้า buy หาตำแหน่งในการเข้า buy นะครับ ถ้าดูแล้วก็จะ มีสัญญาณในการ เข้า buy บริเวณตำแหน่งนี้นะครับ ของค่าเงินตัวนี้เราจึงเข้าสัญญาณในบริเวณนี้ อ่า แล้วก็ ตั้ง stop loss บริเวณนี้นะครับ แน่นอนครับ คราวนี้ก็ตั้ง target ที่เมื่อเทียบ stop loss ต่อ target ก็ ต้องมากกว่า หนึ่ง อ่า มันต้อง เป้าหมายต้องมากกว่า stop loss นะครับ เพราะว่าถ้าเทรดไปเรื่อยๆ ถ้า ถ้าเป้าหมายสั้นกว่า stop loss เนี่ย ถ้าเราเทรดไปแพ้ชนะกันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็จะขาดทุนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเทรดในลักษณะที่วางความเสี่ยงตัวเนี้ย วาง stop loss ตัวเนี้ย สั้นกว่า จุดเป้าหมาย ถ้าเราเทรดไป เทรดกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เทรดแพ้ชนะกันครึ่งต่อครึ่งเราก็จะได้กำไรนะครับ มัน เราก็จะวางกลยุทธ์แบบนี้ไว้ เพราะว่าจากการเข้าเทรดมา จากออเดอร์ก่อนๆเราก็จะรู้ว่าเราวาง ที พี ไว้ไกลเมื่อไหร่ มันเจ๊งทุกทีเลย มันก็จะกลับมากิน stop loss คราวนี้ก็เลยวางไว้สั้นๆนะครับ พอเข้าบริเวณนี้ บน อี เอ็ม เอ เส้นนี้ บน เอส เอ็ม เอ เส้นนี้นะครับ ราคาอยู่บน เอส เอ็ม เอ มีการย่อตัวเข้าบริเวณนี้ ราคาก็วิ่งขึ้นมา แล้วก็ sideway สักพักแล้วก็มาถึง target นะครับ แต่ ถ้าเป็นครั้งก่อนๆที่เคยวาง target ไว้เนี่ย บริเวณหนึ่ง หนึ่งต่อสามเท่าคือตรงนี้ หรือหนึ่งโอ้โหอันนี้หนึ่งต่อสามเท่า อันนี้หนึ่งต่อสองเท่า คือบริเวณนี้ มาไม่ถึงแล้วก็มักจะวนกลับมาที่ stop loss คราวนี้พอวางที่หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า เท่าเนี่ย มันทะลุมาถึงที่สามเท่านะครับหนึ่งต่อสามเท่าเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา เอา ออเดอร์ที่ ชนะเพื่อเอาความมั่นใจนะครับ กลับคืนมาก่อนนะครับ มันก็ประมาณนี้แหละครับ ตลาด เราวางเรา คาด การทิศทางไว้ ดีแล้วแต่ว่าวาง lot วาง target วาง stop loss ไม่ดี ก็แพ้ได้เหมือนกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่า แล้วถ้าเกิดว่าเราคำนวณ Money Management Money Management เอ็ม เอ็ม เนี่ย ไม่ดี ก็พอร์ตก็จะล้างได้อีก มันก็มีผลต่อจิตใจเรา มีผลต่อจิตวิทยาในการเทรดอยู่ดีนะครับ เราก็บางครั้งเราก็เอาเอาในจุดที่มีโอกาสที่จะชนะมากกว่า นะครับ มันก็ออเดอร์นี้ก็เข้าเข้า win ไปนะครับ คือชนะไป ก็เป็นออเดอร์ที่ สามหรือเปล่าที่ชนะนะครับ ก็ หลังจากแพ้มาหลายออเดอร์แล้ว ก็คงจะจบออเดอร์นี้ อี พี ที่ เจ็ด ของการ buy ค่าเงิน USDJPY ไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม